พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีเครื่องประดับสำหรับสายบูชามาแนะนำกันค่ะ ใครที่กำลังมองหาสร้อยคอไว้ห้อยจี้พระ ทางเราขอนำเสนอสร้อยคอทรงป้องนี้เลยค่ะ มีมารีวิวให้ชมด้วยกันถึง 3 สี และสินค้าที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ จะเป็นสินค้างานจริง พร้อมส่งให้ทุกเส้นเลยค่ะ ทุกท่านที่ได้รับสร้อยคอไปนะคะ จะได้รับเหมือนจริงตามในวิดีโอนี้อย่างแน่นอน และมาชมกันที่แบบแรกเลยค่ะ เป็นงานนิลป้องแท้ มีมาด้วยกัน 2 ตัวเรือน จะเป็นตัวเรือนสีทอง และตัวเรือนสีเงินนี้เลยค่ะ นิลที่ทางเราเลือกใช้ค่ะ จะเป็นนิลดำแท้จากเหมืองบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี การเจียระไนนะคะ จะเท่าๆกันเป็นหกเหลี่ยม แต่ละเหลี่ยมจะมีความเท่ากันแบบนี้เลยค่ะ และวิธีสังเกตนิลดำแท้นะคะ 1 ค่ะ เนื้อนิลจะต้องมีสีดำสนิท แล้วก็มันวาวแบบนี้ 2. การเจียระไนค่ะ จะต้องเหลี่ยมเท่าๆกันทุกๆด้าน เหมือนกับสร้อยคอของเรานี้เลย 3. มีน้ำหนักประมาณนึง ไม่เบาจนเกินไป และสร้อยคอเส้นนี้นะคะ ทางร้านเรานะคะ จะให้มาพร้อมกับตะขอที่เป็นงานตะขอรูปตัว M แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งสามารถนำไปห้อยคู่กับจี้พระได้เลยค่ะ เชื่อมต่อตัวเรือนนะคะ ด้วยห่วงสีทอง ที่เป็นงานทองเหลืองชุบทองแท้ งานเดียวกับร้านทองเยาวราชเลยค่ะ ให้ความแน่นหนาไม่หลุดหายอย่างแน่นอน และหากท่านไหนนะคะที่เป็นสายบูชาค่ะ และชอบบูชาหลายๆ องค์ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าสามารถขอห่วงกับทางร้านเพิ่มได้เลย มีห่วงให้สูงสุดถึง 10 ห่วงเลยค่ะ สามารถนำไปห้อยพระได้อย่างจุใจ และเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใส่ห่วงห้อยพระให้ดูนะคะ โดยเราสามารถใช้คีมจับที่ห่วงแล้วก็บิดเบาๆได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการเปิดห่วง เท่านี้ก็สามารถนำพระมาห้อยบูชาได้แล้วค่ะ และหากท่านไหนนะคะที่มีพระกรอบสีเงินค่ะ สามารถนำไปใส่คู่กับสร้อยคอนิลป้อง ตัวเรือนสีเงินนี้ได้เลยนะคะ หากเลี่ยมพระกรอบสีทองค่ะ สามารถเลือกเป็นสร้อยคอนิลป้องตัวเรือนสีทองนี้ หรือว่าจะเป็นโกเมน หรือมรกตก็ได้ค่ะ และสร้อยคอพลอยป้องของเราทั้งสองสีนี้นะคะ จะเป็นงานพลอยคัดเกรดมาอย่างพรีเมียมเลยค่ะ มีขนาดเท่าๆกันทุกป้องเลยนะคะ สีค่ะก็จะมีความสวยสดแบบนี้เลยค่ะ จะนำไปใส่คู่กับพระดีๆสักองค์ หรือจะนำไปใส่คู่กับจี้สวยๆ ก็ดูดีมีสไตล์มากๆ ใครที่ชื่นชอบงานทรงป้องแบบนี้ไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ มีความยาวมาให้เลือกตั้งแต่ 24 นิ้วจนถึง 28 นิ้วเลยค่ะ แต่หากจะให้แนะนำนะคะ ขอแนะนำที่ 26 นิ้วกำลังพอดีไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไป ชื่นชอบเส้นไหนสามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยค่ะ หรือหากใครที่เลือกสีไม่ได้ แนะนำว่ามีทุกสีไปเลยค่ะ เพื่อเปลี่ยนใส่ทุกวันไม่ซ้ำกันอย่างแน่นอน และทางร้านเรานะคะ มีสินค้าพร้อมส่งทุกชิ้น สามารถทักเข้ามาพูดคุย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย